ใครมีปัญหาแบบหญิงบ้างคะ ผิวดูแบบแห้งๆ เหี่ยวๆ โทรมๆ ข้อตรงข้อต่อก็ดูปวดนู่นนี่นั่น ถ้าเราเจอปัญหาเดียวกันนี่เลย Reiwa Collagen Type ทู ตัวนี้นะคะเขาเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์สกัดจากปลาน้ำจืดในญี่ปุ่น ช่วยป้องกันการสูญเสียน้ำของผิวให้นุ่มลื่น เห็นผลไวกว่าคอลลาเจนทั่วไป สามารถดูดซึมโดยลำไส้เล็กเข้ากระแสเลือดได้ดี คอลลาเจน Type ทู สารสกัดอกไก่จากเดนมาร์ก เป็นโปรตีนประสิทธิภาพสูงสำหรับการดูแลข้อต่อโดยเฉพาะ ช่วยเพิ่มน้ำในข้อต่อลดภาวะข้อเสื่อมเข่าเสื่อม และอีกหนึ่งสารสกัดสำคัญของเรวะนั่นคือวิตามินซี สารต้านอนุมูลอิสระที่มีส่วนช่วยเพิ่มภูมิต้านทาน เพิ่มความกระจ่างใสให้ผิวเปล่งปลั่ง และช่วยในเรื่องของการดูดซึมคอลลาเจนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นี่ค่ะเรวะต่อเนื่องก็หน้าใสอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ภาคภูมิใจ ไขข้อไม่เสื่อมไม่กรอบแกรบอีกแล้ว